อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข หนุ่มวัย ยี่สิบสาม อวดแฟนสาววัย หกสิบ ไม่สนใจใครจะว่า เมื่อเว็บไซต์ Mirror และ Daily Mail ได้เผยเรื่องราวของคู่รักต่างวัยคู่หนึ่ง ที่สร้างความฮือฮาและเป็นที่พูดถึงกันมากมายในโซเชียลขณะนี้ เหตุเพราะอายุที่ห่างกันมากถึง สามสิบเจ็ด ปี ในขณะที่ทั้งคู่ไม่สนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆ และยืนยันมั่นใจว่ารักของพวกเขานั้นเป็นรักแท้แน่นอน ไม่เกี่ยวกับหน้าตาหรืออายุนั่นเอง โดยคูรานหนุ่มชาวอเมริกันวัย ยี่สิบสาม ปี มักจะอัปโหลดคลิปวิดีโอลง TikTok แสดงความรักหวานซึ้งระหว่างเขาและแฟนสาวที่ชื่อว่าเชอริล อายุ หกสิบ ปี ทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน หรือเต้นตลกๆ มีกอดและโชว์จุ๊บกันด้วย อย่างไรก็ตาม หลายคนที่ได้เห็นคลิปดังกล่าว ก็ไม่เชื่อว่าทั้งคู่เป็นคู่รักกันจริงๆ อาจจะแกล้งทำคอนเทนต์เพื่อเรียกกระแส นอกจากนี้ยังมีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกของทั้งคู่ว่าไม่เหมาะสมกันอย่างมาก ด้วยวัยที่แตกต่างกันราวกับเป็นยายหลาน บางก็ว่าฝ่ายชายคบหาสาวใหญ่เพราะเรื่องเงิน จนเมื่อเร็วๆนี้คูรานได้อัปโหลดคลิปวิดีโอตอบคำถามที่คนสงสัย โดยคำถามมีอยู่ว่าพ่อและแม่ของพวกเขายอมรับหรือไม่ คำตอบคือใช่ ทั้งยังเปิดเผยว่าลูกๆของเชอริลทุกคนอายุมากกว่าคูรานทั้งหมด แต่พวกเขาก็แฮปปี้ ด้านเชอริลก็ได้กล่าวถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงในโซเชียล โดยระบุว่าคุณไม่ควรตัดสินหนังสือจากหน้าปก หลายคนพูดเกินไป พวกเขาพูดแย่ๆ และไม่มีสาระสำคัญ แต่สิ่งที่ฉันพูดก็คือ คุณไม่ควรตัดสินเรา รูปลักษณ์ภายนอกไม่ใช่เรื่องสำคัญ เราต่างมีสิ่งที่ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือหัวใจของเรา